ความรักของคุณช่วงนี้จะเป็นยังไง โอเคนะคะ เรามาอัปเดตพลังงานความรักความสัมพันธ์กันสักนิดนึงนะคะ Devil ไปแรก Five of Wands ก็ยังดำดิ่งแล้วก็มีความขัดแย้งนะคะ Three of Pentacles มีการที่อยากจะมาพูดคุยเป็นการรอคอยนะคะ ที่อยากจะมาพูดคุยเคลียร์กันอยู่ Judgment เพื่อความจริงบางอย่างนะคะ ให้มันกระจ่างไปเลย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic นะคะ Devil ขึ้นมา คือมันเป็นอะไรที่มันมีความขัดแย้งภายในใจภายในความรู้สึกเนี่ยนะคะ ที่รอวันที่จะมาพูดคุยมาเคลียร์กันให้เข้าใจนะคะ มันมีความจริงบางอย่างที่จะต้องแบบ พูดคุยกัน มีความจริงบางอย่างที่จะต้องเปิดเผยให้รู้แล้วก็ให้เคลียร์นะคะ โอ้ มันอาจจะเป็นเรื่องของฐานะทางการเงินนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องความมั่นคงในครอบครัวด้วยก็ได้ ที่ต้องเคลียร์กัน เครียดนะคะ มีความเครียด มีความกังวลกันอยู่ ในช่วงนี้ และแนวโน้มจะเป็นยังไง แนวโน้มมันใกล้นี้ Nine of Swords อืม จะมีการตัดสินใจนะ เดินทางมา หากัน หรืออาจจะมาสารภาพความในใจนะคะ The Lovers แต่มันอาจจะช้านิดนึง <laughs> ใช้เวลานะคะ Ace of Pentacles เนี่ย บางคน เร็วมากๆก็ แปด วันนะคะ นานกว่านั้นก็ แปด สัปดาห์ แปด เดือน แต่ถ้า แปด ปีก็อย่าไปรอเลยค่ะ เนาะ ขออีก สองใบนะคะ เนี่ยมันจะมีการกลับมาให้ความยุติธรรมนะคะ มาคืนบางอย่างให้นะคะ เป็นการให้และรับที่เท่าเทียมกัน Two of Cups โอเค จบสวยค่ะ มันเป็นความรักนะคะ น่าจะมีการมาเคลียร์ใจกัน มาสารภาพนะคะ ความรู้สึกเนี่ย แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ กว่าที่จะเขาเรียกว่าคืนความรู้สึก หรือว่าให้ ให้ได้เท่าเทียม กับที่อีกคนเคยให้นะคะ แต่ท้ายที่สุดละมันก็เป็นความรักความรู้สึกดีๆค่ะ แนวโน้มดีนะคะ แต่จะเป็นแนวโน้มที่ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ ไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ